พระอาจารย์อยู่วัดยังบิณฑบาตหาฉันได้แต่โยมต้องทำงานโยมลำบากโยมจะต้องใช้แรงงานเพื่อแลกแรงเงิน แต่เป็นพระจำวัดบิณฑบาตก็มีข้าวฉัน โยมต้องช่วยทุกอย่างทำไมพระอาจารย์ต้องช่วยสังคม ให้ได้มากที่สุดก็เพราะโยมยังลำบาก อาตมาสบายกว่าโยม ในเมื่อโยมลำบากพระต้องช่วยได้อันนี้ฝากไว้ให้ทุกคนเข้าใจขอให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดไม่ผิดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซก็ขอให้จงพลันสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนามโนรสขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คือหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดบ้านแคอีกทั้งพระบรมครูพ่อแก่เพชรฉลูกันที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือหรืออาตมานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงมาดลบันดาล ให้ผู้ที่ได้รับสดับรับฟังเสียงของอาตมานี้จงมีแต่ความสุขความเจริญทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด จงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการแม้แต่มีภัยมีมารอุปสรรคต่างๆก็ขอให้มารายหายสูญด้วยโพอวนิตละพระแม่เท่าธรณีเจ้าขาพระแม่อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการทำการใดจงความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จพ้นอุปสรรคต่างๆให้มีเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระแม่คงคาไหลมากันไม่มีวันหมดวันสิ้น คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอีกทั้งข้าวของต่างๆนานาใจที่จะอยากได้ก็ขอให้ได้ภายใน3 วัน 7 วัน ด้วยบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งบุญบารมีที่อาตมาได้กระทำมา จงขอแผ่บุญบารมีนี้จงปกปักรักษาญาติโยมให้พ้นจากโรคาภัยอัคคีภัยโจรภัยภัย